สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพ โชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนู ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีธนูลัคนาธนูใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต อะไรที่ดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจนะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ดูเพื่อเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำเตือนนะคะ หรือว่าเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เนาะ อ่า จะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามไมค์ก็ไม่แนะนำให้ อ่า นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามก็จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของตัวเองเลยนะคะ ถึงจะตัดสินใจได้เนาะ ก็ไม่นะคะ เปิดไพ่ให้แล้วเนาะคะ ใน ส่วนของพื้นดวงนะคะ ในของชาวราศีธนูลัคนาธนูในเดือนสิงหาคมนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ดูกันนะคะว่าตำแหน่งแรกนะคะ เริ่มต้นจากตำแหน่งแรกเลยก็คือตำแหน่งตัวตนของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ได้เป็นไพ่ The Devil นะคะ Devil ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ ตำแหน่งตัวตนของคุณของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แม่รู้สึกว่า ชาวราศีธนูเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ตัวคุณน่าจะมีอารมณ์ ค่อนข้างที่จะ dark side นะคะ ประมาณว่าหงุดหงิดง่ายนะคะ โมโหง่าย หัวร้อนนะคะ อารมณ์แปรปรวนนะคะ อ่า เหมือนกับ เขาเรียกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเป็นไบโพล่าเลยนะคะ หงุดหงิดง่ายมาก อะไรนิดๆหน่อยๆก็จะโมโหง่าย หัวร้อนง่ายนะคะ อ่า นะคะ รู้สึกไม่ รู้สึกอยู่ที่ไหนก็ร้อนรุ่ม อยู่ที่ไหนก็ ไม่สบายตัว อยู่ที่ไหนก็รู้สึกแบบ ไม่มีความสุขไปหมดเลยนะคะ บทจะดีก็ดีใจหายนะคะ บทจะร้ายก็ร้ายแบบขึ้นมาแบบดื้อๆ โดยที่หาสาเหตุไม่ได้นะคะ อืม อาจจะเป็นความคิดบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่กวนใจของคุณอยู่นะคะ บางคนนะคะ เอ่อ หงุดหงิดง่าย บางคนเครียดนะคะ บางคน เอ่อ อารมณ์แปรปรวนขึ้นลงแบบไม่รู้สาเหตุเลยนะคะ ก็ อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ตัวคุณปัญหาที่คิดไม่ตก ปัญหาที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ วนเวียนวกวน ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อเซ็ง แล้วก็พานที่จะโมโหหงุดหงิดง่ายด้วยนะคะ เหมือนกับ อารมณ์ไม่ดีกับเรื่องนี้ พอมีเรื่องใหม่ๆเข้ามา ปัญหาอื่นเข้ามา มันก็จะพานหงุดหงิด ทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกไม่ดีไปด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องให้เหมือนกับตัวคุณอารมณ์แปรปรวนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขี้โมโหด้วย ใจร้อนด้วยนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะ อันนี้ก็คือตำแหน่งตัวตนของชาวราศีธนูลัคนาธนูนั่นเองนะคะ คุณคือชาวธาตุไฟเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็อารมณ์แบบเป็นไฟอะค่ะ อืม ร้อนมาก อารมณ์พีคง่ายนะคะ หัวร้อนง่ายด้วย ระมัดระวังตัว ระมัดระวังอารมณ์ตัวเอง คำพูดตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ของการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูทำงานหนัก ทำงานหนักมากๆนะคะ ไพ่สิบไม้เท้านะคะ ทำงานหนักมากๆเลยนะคะ เอ่อ พยายามนะคะ อยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะทำ ทำงานหนักเพื่อที่ตัวเองเพื่อความสำเร็จของตัวเองนะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้า ควีนถือไม้เท้านะคะ บางคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เร่งทำผลงานนะคะ เพื่อที่จะ ได้โปรโมทตำแหน่ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เนาะ หรือว่าบางคนนะคะ ทำงานหนักมากๆ เพื่อที่จะให้ครอบครัวเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีความมั่นคงในครอบครัวนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ มีการแข่งขันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ มีการแข่งขันสูงนะคะ แล้วก็ทำงานหนักสร้างผลงานเยอะนะคะ เร่งสร้างผลงาน เร่งทำผลงานเพื่อที่จะได้โปรโมตตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้เขาเรียกว่า อืม จะได้มีผลงานเพื่อที่จะได้โปรโมทในปีหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ในที่ทำงานมี ถามว่ามีปัญหาไหมมีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ เดวิลเข้ามาในส่วนของตำแหน่งของ ตัวตนด้วยนั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้สึกว่าอาจจะมีนะคะ การทำอะไรลับหลังกันในที่ทำงานนะคะ การเลื่อยขาเก้าอี้ การใส่ร้ายป้ายสีนะคะ อ่า ใส่ความใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ไพ่เดวิลขึ้นมาพร้อมๆกับไพ่เจ็ดดาบแบบนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะ ถูกเขาเรียกว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ผลงานต่างๆความผิดอะไรที่เราไม่ได้ทำนะคะ ก็อาจจะถูกเพื่อนร่วมงานนะคะ ใส่ร้ายได้นะคะ หรือถูกขโมยความคิดขโมยไอเดียนะคะ ตรงนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ตัวคุณนะคะอยากจะเริ่ม เขาเรียกว่ามีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ด้วยนะคะ ในการทำงานเนาะ เพราะว่ามีไพ่ The Magician ขึ้นมากับไพ่ Temperance นะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่า อยู่ตรงนี้ไปก็โดนกลั่นแกล้ง อยู่ตรงนี้ไปก็โดนขโมยผลงาน ขโมยไอเดียอะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ไปก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ดีต่อใจแล้วนะคะ เนาะ เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่หมายมองว่าก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่เช่นเดียวกันสำหรับใครที่หางานใหม่อยู่นะคะ หรือว่าได้ไปสัมภาษณ์หรือว่าไปล่อนใบสมัครไว้แล้ว ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ในช่วงปลายปลายเดือนสิงหาคมเช่นเดียวกันนะคะ การงานของชาวราศีธนูลัคนาธนู ถ้าหากว่าใครที่เขาเรียกว่า ระมัดระวังนะคะ งานที่เป็นแบบสีเทาๆเนาะ ก็ ต้องดูด้วยค่ะว่าถ้าเป็นงานสีเทาเนี่ยไม่ไม่แนะนำไม่สนับสนุนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะ แล้วมันก็อันตรายด้วยนะคะ ในเรื่องราวของการเงิน การเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูที่เป็นไพ่เงินจริงๆขึ้นมาสองใบนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าเหรียญกับไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูสำหรับการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าการเงินของคุณค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะอยู่ได้นะคะ ไพ่เก้าเหรียญไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ แล้วก็ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ก็มีความคิดนะคะที่อยากจะ เอ่อ เอาเงินเก็บเงินก้อนนะคะ ไปลงทุนนะคะ อาจจะเป็นการ ทำกิจการเล็กๆนะคะ เป็นธุรกิจของตัวเอง อยากจะเป็นเจ้า เขาเรียกว่าอาจอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆของตัวเองแล้วนะคะ อยากจะเป็นนายตัวเองเนาะ เบื่อกับงานประจำแล้ว อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะ ลงทุนทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ แล้วเนาะ ก็ไม่มองว่าต้องต้องศึกษาค่ะ ต้องศึกษาความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่ถ้าหากว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูไป เขาเรียกว่าไปทำ ทำแบบร่วมหุ้นร่วมทุนที่มีแบบว่า เอ่อ คนมาร่วมทำอะค่ะ อืม เขาเรียกว่าหุ้นส่วน อ่า งานที่เป็นหุ้นส่วนไม่แนะนำนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะถูกโกงได้ มีไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ กับไพ่ เจ็ดดาบนะคะ ระมัดระวังการถูกโกงนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ทำเอง ทำคนเดียวนะคะ จะดีที่สุดเนาะ การเงินนะคะ อย่างที่บอกนะคะ จะได้มาจากการ ทำงานนะคะ ไม่มองว่า ในเรื่องราวของโชคลาภ อืม โชคลาภของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ตามหน้าไพ่ ไม่มองว่า โชคลาภนะคะ จะได้มาจากการทำงาน ได้ มาจากเขาเรียกว่าถ้าหากว่าจะเป็นโชคลาภการเสี่ยงเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้ ไม่มองว่าถามว่ามันมันมันได้ไหมมันก็ได้อะค่ะเนาะ ไพ่เดวิลขึ้นมาขนาดนี้นะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบฟลุกฟลุกนะคะ มีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราได้มาแล้วเราไม่ทำบุญเนี่ย มันจะกลายเป็น ดาบสองคมเป็นทุกขลาภซะมากกว่านะคะ ก็ถามว่ามีไหมมีค่ะ แต่ไม่ก็ไม่แนะนำ แต่ถ้าหากว่าเอ่ออยากจะแค่แบบว่าเล่นๆลองเสี่ยงดูอะไรประมาณนี้ก็ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าได้โชคลาภมาแล้วก็ต้องแบ่งทำบุญด้วยนะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะคะ โชคลาภไปแล้วในส่วนของสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีธนูลัคนาธนูให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องราวของหลังนะคะ การแบกของหนักนะคะอ่านะทำงานหนักทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ ระวังเรื่องคอบ่าไหล่หลังเท้านะคะอ่าแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของโรคนะคะ ที่เป็นโรคติดต่อทางพันธุกรรมกรรมพันธุ์นะคะ ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ส่วนอของช่องท้องท้องน้อยลงไปนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ ตรงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงตรงนี้จะเป็นคำเตือนนะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพเนาะ ให้เราระมัดระวังไว้นะคะ อ่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้วนะคะ ความรัก ความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูเดี๋ยวไม่จะทำคลิปเจาะลึกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ตรงนี้ไม่จะอ่านแค่อ่าเป็นโดยรวมเป็นแบบคร่าวๆเท่านั้นนะคะ โชคลาภของอ่าขอโทษค่ะ ความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูตามหน้าไพ่ ถ้าหากว่าเป็นคนโสด คนโสดถามว่ามีเกณฑ์ที่จะเข้ามาไหม มีคนเข้ามาไหม ไม่รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ระมัดระวังว่าคนที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่อ่าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ให้ระมัดระวังถ้าหากว่ามีคนเข้ามาระมัดระวังว่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเป็นคนที่ไม่ได้โสดสนิทนะคะ ไม่แนะนำว่าคนโสดในช่วงเดือน สิงหาคมนี้ให้โสดไปก่อนเพราะว่ามีคนเข้ามาก็เป็นคนที่มีเจ้าของนะคะมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าไปได้นะคะสำหรับความ สำหรับคนที่ เป็นคนโสดแต่ว่ามีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะไม่รู้สึกว่า มันก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปนะคะมีไพ่เดวิลขึ้นมาอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะเป็นรักที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าทำอะไรลับหลังนะคะ ความรักครั้งนี้ที่เป็นรักไม่ชัดเจนมันก็ยังเป็นความรักที่ไปไปกลับกลับอยู่นะคะยังหาความชัดเจนไม่ได้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่นะคะแต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะคะไพ่คู่ยังขึ้นมาอยู่นะคะได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้ากับควีนถือไม้เท้าแต่อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าคิงถือไม้เท้ากับควีนถือไม้เท้าเขาหันหลังให้กันแบบนี้นะคะความรักนะคะอาจจะจืดชืดจืดจางกันได้เช่นเดียวกันให้ระมัดระวังนะคะถ้าหากว่ามีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีคน มือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะถ้าหากว่าความรักครั้งนี้ไม่หวานแหววจืดชืดไปแล้วนะคะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง มีเกณฑ์มีโอกาสที่คนรักหรือว่าอาจจะไม่ใช่คนรักอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่แอบทำอะไรลับหลัง คู่ของคุณอยู่นะคะมันมันก็ไม่ดีเนาะถ้าหากว่าหมดรักกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะดีๆเนาะก็ไม่อยากจะให้ นำคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จะเลือกใครก็เลือกกันไปเลยสักหนึ่งคนนะคะเราไปเริ่มต้นใหม่ นะคะเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่ามันเป็นรักสามเศร้ายังไงมันก็คาราคาซังไม่จบไม่สิ้นนะคะไม่อยากจะให้อยู่ในวังวนของความรักที่เป็นพิษนี้นะคะยังไงก็ตามมันไม่ได้มีความสุขเลยนะคะอืม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงทั่วไปของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้เมย์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครูหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมานะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ